ทำแบบนี้หุ้นส่วนโกงไม่ได้ เรามาดูกันว่าต้องทำยังไงนะคะ ข้อแรกเนี่ยเรากำหนดสัดส่วนหุ้นให้ชัดเจนไปเลย มันจะมีทั้งส่วนที่คนที่ลงเงินกับลงแรง เรากำหนดให้ชัดเจนไปเลยว่าเราจะแบ่งสัดส่วนกันยังไง ข้อที่สองคือกำหนดอำนาจชี้ขาด ทุกบริษัทจะต้องมีผู้ชี้ขาดเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นเวลามีการประชุมผู้ถือหุ้นคนอื่นๆเนี่ยถ้าตกลงกันไม่ได้ จะต้องให้ผู้ชี้ขาดเป็นคนตัดสินใจเพียงคนเดียว สาม มีการกำหนดกฎเกณฑ์การถอนทุนกำหนดไปเลยว่าถ้าจะมีการถอนทุนออกจะต้องดำเนินการยังไงบ้าง จะต้องมีการแจ้งกับผู้ที่ถือหุ้นอยู่ และมีหลักเกณฑ์ยังไง สี่ มี เอ็น ดี เอ ก็คือ Non-Disclosure Agreement ก็คือสัญญาการรักษาความลับ ถ้าบุคคลที่ต้องการถอนตัวออกจากบริษัทเนี่ยจะไปทำบริษัทของตัวเองที่จะมาแข่งกับบริษัทเรา หรือจะไปทำงานกับบริษัทคู่แข่งที่จะมาแข่งกับเราเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้ภายในระยะเวลากี่ปีคุณต้องระบุ เช่น สาม ปีคุณระบุให้ชัดเจนว่าเขาห้ามไปทำแค่นี้คุณก็จะสามารถป้องกันหุ้นส่วนที่จะโกงคุณได้ค่ะ